ประกาศิตราชามังกร บทที่ 5249 คุณไม่พอใจหรือไม่ คุณมั่นใจแล้วเหรอ โมเฉินเก็บดาบไม้ไว้และถามด้วยรอยยิ้ม เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆโค้งคำนับและกล่าวว่า ผู้อาวุโสวิชาดาบของท่านช่างศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ข้ารู้สึกละอายใจที่ด้อยกว่าท่าน เมื่อคุณยอมแพ้แล้วงั้นเรามาคุยเรื่องการเข้าร่วมนิกายดาบกันดีกว่า ผู้อาวุโสฉัน เฉินผิงอยากจะพูดบางอย่าง แต่ทันใดนั้นโมเฉินก็ก้าวไปข้างหน้าและตบไหล่เขาด้วยความเร็วแสง เฉินผิงรู้สึกถึงพลังที่อ่อนโยนแต่ไม่อาจต้านทานได้พุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขา และความรู้สึกแสบร้อนก็เกิดขึ้นจากไหล่ของเขาทันที ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างถูกประทับตราไว้ที่นั่น เขามองลงไปและเห็นเครื่องหมายรูปดาบสีทองซีดปรากฏบนไหล่ของเขา เปล่งแสงจิตวิญญาณอันริบหรี่ นี่คือเครื่องหมายของศิษย์สำนักดาบของข้า นับจากนี้ไปเจ้าคือศิษย์สำนักดาบของข้า โมเฉินตบไหล่เขาเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ว่า ด้วยพรสวรรค์ของเจ้าเจ้าสมควรได้รับตำแหน่งศิษย์พี่ หลิงเสโวใจร้อนเกินไป เจ้าควรรับผิดชอบกิจการของสำนักให้มากกว่านี้ในอนาคต หลิงเสโวรู้สึกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนี้ จากนั้นสีหน้าของความสุขก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ และเธอก็โค้งคำนับให้เฉินผิง สวัสดีพี่ชาย เฉินผิงเปิดปากมองไปที่รอยแผลที่ลบไม่ออกบนไหล่ของเขา จากนั้นมองไปที่ดวงตาที่คาดหวังของโมเฉิน และในที่สุดก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างหมดหนทาง เขารู้ว่าเขากำลังถูกรับสมัครโดยไม่เต็มใจ ทว่าถึงแม้โมเฉินจะแข็งแกร่งแต่เขากลับไม่มีเจตนาร้ายใดๆ แม้แต่แสดงความชื่นชมและฝึกฝนตนต่อเขาทุกหนทุกแห่ง เขายังคงสัมผัสได้ถึงเจตนานี้ อ้อแค่นั้นแหละ เฉินผิงยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า เนื่องจากผู้อาวุโสเป็นคนยืนกรานมาก ฉันจึงทำได้เพียงเชื่อฟังคำสั่งของคุณเท่านั้น โมเฉินหัวเราะและกล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเจ้าเข้าร่วมสำนักดาบของเรา สำนักดาบจะต้องเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ให้หลิงเสโวพาเจ้าไปที่อาคารข้อมูล นางคุ้นเคยกับเส้นทางนี้ดี ขอบคุณครับพี่ เฉินผิงขอบคุณเธอและเดินตามหลิงเสว่าออกไปนอกสนาม หลังจากออกจากสนามของโมเฉินหลิงเสโวก็พาเฉินผิงและหูมาจือไปที่อาคารซินเหวินทางทิศตะวันออกของเมือง ทันทีที่เลี้ยวหัวมุมเขาก็พบกับศิษย์หนุ่มหลายคนในชุดเครื่องแบบของสำนักดาบ ผู้นำเป็นชายหนุ่มรูปงามถือดาบประดับอัญมณีไว้ที่เอว เห็นได้ชัดว่าเขามีฐานะสูงส่ง เมื่อชายหนุ่มเห็นหลิงเสโวดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นทันที เขารีบก้าวออกมาข้างหน้าพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้า ศิษย์น้องหลิงบังเอิญอะไรเช่นนี้ข้ากำลังจะไปหาท่านพอดีข้าเพิ่งได้เหล็กเย็นมาชิ้นหนึ่ง และข้าอยากเชิญท่านไปที่โรงหลอมดาบ เพื่อดูว่าท่านสามารถตีดาบที่ใช้งานได้จริงได้หรือไม่ ขณะที่เขาพูดเขาก็เหลือบมองเฉินผิงและหูมาจือ คิ้วของเขาขมวดโดยไม่รู้ตัวและน้ำเสียงของเขาก็ดูพินิจพิเคราะห์เล็กน้อย ทั้งสองคนนี้เป็นใคร หลิงเสโวชี้ไปที่เฉินผิงน้ำเสียงของเธอสงบแต่จริงจังอย่างไม่ต้องสงสัย นี่คือพี่เฉินผิงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะเป็นพี่คนโตของนิกายดาบของเรา นี่คือผู้อาวุโสหูมาจือเพื่อนของพี่ชายอาวุโสเฉิน ศิษย์พี่ศิษย์สำนักดาบหลายคนตกตะลึงไปครู่หนึ่ง พวกเขามองหน้ากันด้วยสีหน้าไม่เชื่อ ชายหนุ่มที่เอาใจใส่หัวเราะออกมาดังๆขณะมองเฉินผิงตั้งแต่หัวจรดเท้า ด้วยความดูถูกเหยียดหยามอย่างไม่ปิดบังในดวงตาของเขา น้องสาวผู้เยาว์หลิงคุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม แค่เขาคนเดียวเหรอ ผู้ฝึกฝนในดินแดนแห่งอมตะที่กระจัดกระจาย เขาคู่ควรกับการเป็นศิษย์อาวุโสของสำนักดาบของเรางั้นเหรอ แม้ว่านิกายดาบของเราจะไม่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อน แต่เราจะไม่ยอมให้คนจากดินแดนอมตะหลุดโลกมาเป็นศิษย์พี่ของเรา ใช่ไหม เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวปลดปล่อยออร่าระดับ3ของแดนอมตะพิภพอย่างจงใจ แล้วมองเฉินผิงด้วยความรู้สึกกดดัน หนุ่มน้อยข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเลือกเส้นทางไหน หากเจ้าอยากเป็นพี่คนโตเจ้าต้องถามพวกเราผู้เฒ่าว่าเห็นด้วยหรือไม่ เจ้ากล้าสู้กับข้าหรือ หากเจ้าต้านทานกระบวนท่าของข้าได้3กระบวนท่า ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นพี่ชายของข้า ศิษย์คนอื่นๆอีกหลายคนก็เข้าร่วมในความโกลาหลนี้ด้วย ถูกต้องพี่ชายหลี่เป็นคนดีที่สุดในรุ่นของเรา และแม้แต่เขาเองก็ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นพี่ชาย ดังนั้นทำไมเราจึงต้องปล่อยให้คนนอกเข้ามารับตำแหน่งนี้ด้วยล่ะ หูมาจือเริ่มใจร้อนขณะมองดูจากด้านข้างและกำลังจะพูดเมื่อเฉินผิงยกมือขึ้นเพื่อหยุดเขา บทที่ 5251 ล้านหินอมตะ ใบหน้าของเฉินผิงไร้อารมณ์เขาไม่แม้แต่จะยกเปลือกตาขึ้นเขาเพียงเหลือบมองชายหนุ่มแซ่หลี่ น้ำเสียงเหยียดหยามแทบจะพรั่งพรูออกมา เทียบกับข้าแล้วเจ้าคู่ควรหรือ ชายหนุ่มแซ่หลี่โกรธขึ้นมาทันที เจ้าเย่อหยิ่ง เจ้ากำลังหาความตาย และกำลังจะชักดาบออกมา แต่ทันทีที่มือของเขาสัมผัสด้ามดาบ แสงเย็นก็ว่าผ่านหน้าเขาอย่างรวดเร็วจนเขาไม่สามารถตอบสนองได้เลย หัวเราะ เส้นผมสีดำค่อยๆร่วงลงมาและตกลงบนฝ่ามือของชายหนุ่มอย่างช้าๆท่ามกลางเสียงดังเบาๆ ทุกคนตกตะลึง ชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่กับที่ดาบยังคงถืออยู่ความโกรธบนใบหน้าของเขายังไม่จางหายไป แต่ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว เหล่าศิษย์ที่อยู่ข้างหลังเขาก็อ้าปากค้างเช่นกัน ไม่มีใครเห็นเฉินผิงชักดาบออกมา พวกเขาเห็นเพียงแสงวาบแอร์วบหนึ่งเบื้องหน้า และเรื่องก็จบลง เฉินผิงยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ขยับเขยื้อน เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ และเพียงแค่ปัดฝุ่นที่ไม่มีอยู่จริงบนแขนเสื้อของเขาออกไป หลิงเสโวมองภาพตรงหน้ารอยยิ้มจางๆผุดขึ้นที่มุมปากเธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวก่อนจะกล่าวกับเหล่าศิษย์ที่ยังมึนงงอยู่ว่าศิษย์พี่ใหญ่ที่อาจารย์เลือกเองต้องมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างแน่แน่ศิษย์พี่หลี่ท่านต้องเรียนรู้จากศิษย์พี่เฉินในอนาคต หลังจากพูดจบเธอไม่สนใจปฏิกิริยาของเหล่าศิษย์เธอหันไปหาเฉินผิงและหูมาจือแล้วพูดว่า ไปกันเถอะอย่ามาถ่วงเวลางานของเรา เฉินผิงพยักหน้าและเดินตามไปด้วยหูมาจือ หลังจากที่ชายทั้งสามคนเดินออกไป สาวกนิกายดาบก็ตื่นจากความฝันในที่สุด ชายหนุ่มนามสกุลหลี่มองดูเส้นผมบนฝ่ามือของเขา และเหงื่อเย็นก็ผุดขึ้นมาบนหลังของเขาทันที ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงภัยคุกคามแห่งความตายอย่างแท้จริง หากเป้าหมายของเฉินผิงไม่ใช่เส้นผม แต่เป็นลำคอ เขากลืนน้ำลายลงคอมองไปยังหลังของเฉินผิงและคนอื่นๆ ที่ค่อยๆ ถอยห่างออกไปเขาไม่กล้าแม้แต่จะมองพวกเขาอีกต่อไป เหลือเพียงความตกตะลึงและความสับสนในใจ ศิษย์พี่หลี่ เขาทำอะไรเมื่อกี้ ศิษย์ที่นั่งข้างๆ เขาถามอย่างติดขัด ชายหนุ่มนามสกุลหลี่สูดหายใจเข้าลึก เสียงของเขายังคงสั่นเล็กน้อย ฉันไม่รู้แต่ด้วยความเร็วและความแม่นยำแบบนั้น ฉันเกรงว่าแม้ว่าเราจะรวมพวกเราทั้งหมดเข้าด้วยกัน เราก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา สาวกหลายคนมองหน้ากันพูดไม่ออกไปชั่วขณะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ช่างแปลกจริงๆ ระหว่างทางหูมาจืออดไม่ได้ที่จะถาม คุณหลิงคุณคิดว่าสำนักข่าวนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่า อาจจะเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า มันเป็นเรื่องยากที่จะพูด หลิงเสโว่ส่ายหัว ฉันยังไม่ได้ไปที่ตึกข่าวเลยไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่า ฉันได้แต่ลองดูเท่านั้น ภายใต้การนำของหลิงเสโว่พวกเขาก่อตั้งอาคารข่าว นี่คือห้องใต้หลังคาสูงใหญ่มืดสนิทและดูน่าขนลุกเล็กน้อยยามสองคนในชุดดำยืนอยู่ที่ประตูด้วยสายตาเฉียบคม คอยสอดส่องผู้คนที่เดินผ่านไปมาอยู่ตลอดเวลา เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆและเดินเข้ามาพร้อมกับหูมาจือ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่อาคารซินเหวิน กลิ่นไม้จันจางจางโชยมาปะทะใบหน้าเฟอร์นิเจอร์ภายในดูแตกต่างจากภายนอกที่ดูหม่นหมองอย่างสิ้นเชิง และดูหรูหราอย่างมาก มีโต๊ะหยกขนาดใหญ่วางอยู่ตรงกลางห้องโถง และมีสาวใช้หลายคนในชุดเชิงซัมมายืนอยู่รอบๆโต๊ะทุกคนล้วนสวยงามและมีมารยาทดี สาวใช้คนหนึ่งก้าวออกมาข้างหน้าแล้วถามด้วยรอยยิ้มว่า ท่านต้องการข้อมูลอะไรคะ พวกเราอยากทราบตำแหน่งของสาขาของหอวิถีชั่วร้าย เฉินผิงกล่าวตรงๆ รอยยิ้มของสาวใช้แข็งขึ้นเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะถามเช่นนี้ นางมองเฉินผิงและหูมาจือตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วกล่าวว่า ข้อมูลเกี่ยวกับวังเต๋าปีศาจนั้นไม่ถูกเลย แถมยังเสี่ยงมากด้วยเจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการทราบ แน่นอน เฉินผิงพยักหน้า เท่าไหร่ สาวใช้คิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ตำแหน่งเฉพาะของห้องโถงสาขาของห้องโถงเส้นทางชั่วร้ายจะมีค่าใช้จ่าย1 ล้านหินอมตะ หินอมตะ1 ล้านก้อน หูมาจืออุทาน ทำไมเจ้าไม่ไปขโมยพวกมันล่ะ บทที่ 5251 ไม่มีส่วนลด สาวใช้ยังคงยิ้มอยู่ ท่านครับนี่เป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วการจะหาข้อมูลของพระราชวังปีศาจเต่าเป็นเรื่องยาก และเราต้องเสี่ยงมากราคานี้สมเหตุสมผลมาก เฉินผิงขมวดคิ้วถึงแม้ว่าเขาจะได้หินอมตะ1 ล้านก้อนจากเจ้าเทียนยี่ แต่มันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลย และเขาไม่รู้ว่าข่าวนี้จริงหรือไม่ แล้วถ้าข่าวนั้นเป็นเท็จล่ะ เฉินผิงถาม พวกเราที่นิวส์เฮาส์ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือในการทำธุรกิจ และเราจะไม่ขายข่าวปลอมเด็ดขาด แม่บ้านยืนยัน หากข่าวผิดพลาดเราจะคืนเงินเต็มจำนวน เฉินผิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นและพูดว่า ตกลงฉันจะซื้อมัน เขาหยิบหินอมตะ1 ล้านก้อนออกจากถุงเก็บของและส่งให้สาวใช้ รอสักครู่ หลิงเสโวหยุดเฉินผิงจากนั้นมองไปที่สาวใช้และพูดว่า พวกเรามาจากนิกายดาบคุณช่วยลดราคาให้พวกเราหน่อยได้ไหม ในความคิดของหลิงเสโวหินอมตะ1 ล้านก้อนเป็นเพียงตัวเลขทางดาราศาสตร์เท่านั้น คุณต้องรู้ว่าผู้ฝึกฝนทั่วไปต้องอาศัยหินอมตะในการฝึกฝน ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาไม่มีช่องทางอื่นในการหาทรัพยากรอื่น หาก1 ล้านนี้ถูกแสดงให้สำนักดาบเห็น ความแข็งแกร่งของศิษย์สำนักดาบก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดังนั้นหลิงเสโวจึงต้องการให้อีกฝ่ายให้ส่วนลดแก่เธอและทำให้ราคาถูกกว่า ขออภัยท่านเจ้าเมืองอยู่ที่นี่เราจะไม่ลดราคาให้คุณ สาวใช้พูดด้วยท่าทีภาคภูมิใจ คุณหลิงเสโวโกรธทันทีเมื่อเห็นท่าทีของสาวใช้ โอเคมาตรวจสอบสินค้าคงคลังกันเถอะ เฉินผิงหยุดหลิงเสโวได้ สาวใช้หยิบหินอมตะขึ้นมานับแล้วยื่นโน้ตให้เฉินผิง สาขาของหอเส้นทางปีศาจอยู่ในหุบเขาลมดำทางตะวันตกของเมือง มีทหารรักษาการอยู่หนาแน่นที่นั่น ท่านต้องระวังตัวให้ดี หูมาจือตกตะลึง ฉันซื้อข้อมูลนี้มาในราคา1 ล้านเท่านั้นเองเหรอ ในความเห็นของหูมาจือข้อมูลที่ซื้อมาด้วยเงิน1 ล้านหยวนนี้ต้องได้มาด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งหลังจากที่ผู้บริหารระดับสูงของอาคารข้อมูลเรียกเข้าไปในห้องลับและทำการตรวจสอบ แค่กระดาษแผ่นเล็กๆและหินอมตะ1 ล้านก้อน คุณต้องการอะไรอีก ฉันจำเป็นต้องนอนกับคุณด้วยเหรอ คุณต้องการข้อมูลอะไรฉันจะบอกให้คุณเอง สาวใช้กรอกตาแล้วพูดว่า เฮีย หูมาจือโกรธเล็กน้อย หากเขาไม่ได้พบกับผู้หญิงเช่นนี้ในเมืองดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่อยู่ในถิ่นทุรกันดารหูมาจือคงจะให้เธอได้ลิ้มรสปืนเหล็กของเขาอย่างแน่นอน เฉินผิงหยิบบันทึกนั้นขึ้นมาเปิดดู และพบว่ามีข้อมูลระบุตำแหน่งของหุบเขาลมดำอยู่ด้วย เขาเก็บโน้ตนั้นไปและพูดกับสาวใช้ว่า ขอบคุณ หลังจากพูดจบเขาก็ออกจากตึกข่าวพร้อมกับหูมาจือและหลิงเสโว เฉินผิงพวกเราจะไปหุบเขาลมดำตอนนี้เลยไหม หูมาจือถาม ไม่ต้องรีบ เฉินผิงส่ายหัว หุบเขาวายุทมินมีทหารคุ้มกันแน่นหนา ถ้าไปตอนนี้เราคงตายแน่กลับไปเตรียมตัวก่อนแล้วค่อยมาสืบสถานการณ์พรุ่งนี้ ไม่รู้สึกคุ้มค่าเลยที่จะเสียหินอมตะ1 ล้านก้อน หลิงเสโวยังคงรู้สึกสงสารหินอมตะ1 ล้านก้อน ไม่มีคำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มอีกฝ่ายก็บอกราคาไว้ชัดเจนแล้ว เราก็ยินดีซื้อมันไม่ใช่การขายแบบบังคับ เฉินผิงยิ้มเล็กน้อยดูเหมือนเป็นคนใจกว้างมาก พวกเจ้ากำลังจะไปที่หุบเขาลมดำ พวกเจ้าอยากให้ข้าพาศิษย์สำนักดาบไปด้วยไหม หลิงเสโวถาม ไม่จำเป็นเราแค่อยากจะรู้เท่านั้นเอง ถ้าคนเยอะเกินไปก็คงไม่สะดวก เฉินผิงส่ายหัว เอาละถ้ามีอะไรก็ติดต่อฉันได้เลย หลิงเสโวกล่าวและจากไป เฉินผิงและหูมาจือกลับไปที่โรงเตี๊ยม เฉินผิงหยิบจดหมายออกมาและสำรวจตำแหน่งของหุบเขาลมดำอย่างละเอียด หูมาจือคอยวาดเครื่องรางไว้ที่ด้านข้างเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ เช้าวันรุ่งขึ้นเฉินผิงและหูมาจือเปลี่ยนเป็นชุดที่ไม่สะดุดตา ออกจากโรงเตี๊ยมอย่างเงียบๆและมุ่งหน้าไปยังหุบเขาลมดำทางทิศตะวันตกของเมือง หุบเขาลมดำตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองนักบุญดาบ ห่างออกไป 500 ไมล์มีลมพายุสีดำพัดตลอดทั้งปีหุบเขานี้น่าขนลุกและน่าสะพรึงกลัว แทบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หลังจากทั้งสองออกจากเมืองพวกเขาวางแผนที่จะตามมาหาหนานบาเทียน เมื่อมีหนานบาเทียนอยู่ด้วยพวกเขาก็ไม่มีอะไรต้องกลัว บทที่ 5252 ความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัว แต่หลังจากมองไปรอบๆทั้งสองก็ไม่พบร่องรอยของหนานปาเทียนเลย ไอ้นี่จะไปเหรอ หูมาจือกล่าว ไม่หรอกเขาต้องเจออะไรสักอย่างแน่แน่ปล่อยเขาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปกันเอง เฉินผิงรู้ว่าหนานปาเทียนจะไม่มีวันจากไปคนเดียว และเขายังคงไว้วางใจในความภักดีของหนานปาเทียน เฉินผิงและหูมาจือมุ่งหน้าไปยังป่ากลมดำ หุบเขาแห่งสายลมดำดูเหมือนจะเป็นมุมหนึ่งที่ถูกสวรรค์และโลกทิ้งร้าง ถูกพัดพาไปด้วยลมมืดตลอดทั้งปี ลมพัดพาเอาทรายสีดำละเอียดมากระทบโขดหินจนเกิดเสียงแตกกรอบแกรบ เมื่อมองจากระยะไกลเสียงนั้นราวกับวิญญาณที่ถูกกระทำผิดนับไม่ถ้วนกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นเบาๆ รูปปั้นหินสีดำทั้งสองข้างทางเข้าหุบเขาสูง10 ฟุต พวกมันดูราวกับยักษ์ดุร้ายมีไฟสีเขียวจางๆฝังอยู่ในเบ้าตาราวกับกำลังจ้องมองสิ่งมีชีวิตทุกตัวที่พยายามเข้ามาใกล้ รูปปั้นนี้ปกคลุมไปด้วยรอยด่างสีแดงเข้ม หากเข้าไปใกล้จะได้กลิ่นสนิมผสมเลือดเน่าเปื่อย ซึ่งเป็นกลิ่นที่เกิดจากการเปื้อนเลือดของพระสงฆ์มาหลายปี ตรงปากทางเข้าหุบเขามีกำแพงหินสีดำสูงชันปกคลุมไปด้วยรอยแตกร้าวไร้ก้นบึ้ง ลมพัดผ่านรอยแตกร้าวส่งเสียงหวีดแหลมสูงบางครั้งเหมือนเสียงกรีดร้องของผู้หญิง บางครั้งเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ป่า เมื่อมองขึ้นไปท้องฟ้าถูกเมฆสีเทาดำหนาทึบกดทับต่ำลง แม้แต่แสงอาทิตย์ก็ส่องผ่านไม่ได้ สิ่งที่ฉันเห็นใต้ท้องฟ้าอันมืดสลัวคือก้อนหินบิดเบี้ยวนับไม่ถ้วน ราวกับกรงเล็บผีที่ยื่นออกมาปรากฏกายขึ้นท่ามกลางสายลม ทันทีที่จิตสัมผัสของเฉินผิงเข้าสู่หุบเขา เขาก็รู้สึกถึงกลิ่นเลือดเหนียวๆลอยมาใกล้กลิ่นนั้นเข้มข้นจนเกือบจะแข็งตัวเป็นเนื้อเดียวกัน ผสมกับพลังปีศาจก่อตัวเป็นหมอกสีแดงจางๆที่ไหลผ่านหุบเขาอย่างช้าๆ พื้นดินไม่มีพืชหรือหญ้าธรรมดาธรรมดาในหุบเขามีเพียงดินสีน้ำตาลเข้มเท่านั้น เมื่อเหยียบลงไปก็นุ่มนิ่มราวกับฟองน้ำที่ชุ่มไปด้วยเลือด บางครั้งเราก็เหยียบวัตถุแข็งๆแหลมๆเมื่อมองลงไปก็พบว่าเป็นกระดูกที่หักไปครึ่งหนึ่ง ลึกเข้าไปในหุบเขามองเห็นอาคารหลายหลังเลือนรางทั้งหมดสร้างจากหินสีดำส่วนหลังคามุงด้วยกระเบื้องเข้ม เปล่งประกายแวววาวแปลกตาเมื่อต้องเจอกับลมแรง ในพื้นที่เปิดโล่งระหว่างอาคารมีอาวุธที่เป็นสนิมจำนวนมาก และเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งที่ไม่สามารถจดจำได้กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป เมื่อลมพัดเสื้อผ้าก็ถูกยกขึ้นราวกับภูตผี เผยให้เห็นพื้นดินสีน้ำตาลเข้มเบื้องล่าง มันไม่ใช่ดินเลยหากแต่เป็นสะเก็ดเลือดหนาๆที่แข็งตัวเป็นเปลือกแข็ง สิ่งที่ทำให้หนังศีรษะของคนเรารู้สึกเสียวซ่านมากที่สุดก็คือ นอกจากเสียงเสียดสีของทรายและกรวดในลมแล้ว ยังมีเสียงเคี้ยวเบาๆอีกด้วย เป็นครั้งคราวอาจได้ยินเสียงกรีดร้องคลุมเครือดังมาจากส่วนลึกในบ้านหิน แต่ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นก็ถูกลมแรงพัดผ่านไปเหลือไว้เพียงเสียงครวญครางเบาๆที่หายไปกับสายลม พลังงานปีศาจที่นี่ไม่ได้เย็นชาและหม่นหมองอีกต่อไป แต่กลับให้ความรู้สึกกระหายเลือดเดือดพล่าน ราวกับทุกเส้นถูกดึงขึ้นมาจากแอ่งเลือดเกาะติดผิวกายจนเหนียวเนอะหนะทำให้ผู้คนสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เฉินผิงและหูมาจือซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่อยู่ห่างไกล และมองไปทางเข้าหุบเขาใต้หินปกคลุม ผู้ฝึกตนอสูรกว่า10คนสวมชุดเกราะสีดำ ถือดาบคมกริบกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวังรัศมีบนตัวพวกเขานั้นอย่างน้อยก็อยู่ในระดับสูงสุดของระดับที่ 4 ของดินแดนอมตะพิภพ ในบรรดาผู้ฝึกตนเหล่านี้มีผู้ฝึกตน2คนที่อยู่ในระดับที่ 5 ของดินแดนอมตะพิภพ รัศมีของพวกเขานั้นหนักแน่นและเข้มข้น เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ง่ายที่จะรับมือ โอ้พระเจ้าสถานการณ์นี้ร้ายแรงกว่าที่เราคิดไว้เสียอีก หูมาจือลดเสียงลงและเม้มริมฝีปาก แค่เราสองคนเท่านั้นไม่ต้องพูดถึงการเข้าไปตรวจสอบ เราคงถูกจับได้ทันทีที่เข้าใกล้ปากหุบเขา เฉินผิงไม่พูดอะไรเพียงแต่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาปลดปล่อยความคิดทางจิตวิญญาณอย่างเงียบงัน ราวกับตาข่ายล่องหนค่อยๆขยายออกไปสู่หุบเขาลมดำ พลังปีศาจในหุบเขานั้นแข็งแกร่งจริง แต่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากรัศมีแห่งความเย็นชาและมืดมนของผู้ฝึกฝนปีศาจในหอเต๋าแห่งความชั่วร้าย ซึ่งเชี่ยวชาญในการกลั่นวิญญาณตามแบบของเขา พลังปีศาจที่นี่รุนแรงและกระหายเลือดมากขึ้น โดยมีความรู้สึกอยากปล้นสะดมราวกับว่ามันต้องการเลือดสดๆอยู่เสมอ จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาหลีกเลี่ยงนักฝึกฝนปีศาจที่กำลังลาดตระเวนอย่างระมัดระวัง และพยายามสำรวจให้ลึกลงไปเพื่อดูว่ามีการจัดเตรียมสัญลักษณ์ใดๆของหอเต๋าแห่งความชั่วร้ายหรือไม่